เหตุการณ์นี้ชื่อว่าหลุมดำครกระเบิด เรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะชายคนหนึ่ง กดปุ่มอะไรบางอย่างและเกิดการระเบิดขึ้น ซึ่งนั่นคือการสร้างหลุมดำขนาดเล็ก เมื่ออุณหภูมิของหลุมดำเพิ่มขึ้นทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ทำให้ทุกคนในห้องวิจัยนั้นตาย จบข่าวไอในนิวทีวี